มาเพื่อนๆที่ไม่ทันชุดที่แล้วนะครับ ช้อนขึ้นมาให้ได้พิจารณากันอีก มีบางท่านถามว่าขอแบบโปร่งๆเลยมีไหม โปร่งๆนี่ครับแล้วก็ขอคุณภาพผิวดีๆนะครับดูผิวนะครับ คือมันดีทุกตัวครับผิวที่ช้อนขึ้นมาเนี่ยคือแบบคือแบบ เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ปลาสามสิบถึงสี่สิบตัวนะนะ คือปลาอยู่ที่นี่ผิวพรรณดีทุกตัวครับเพื่อนๆดูนะครับดูหน้า หน้าใสกริบเลยนะครับ ต้องรออายุปลาในเรื่องของการ finish ของดำนะครับตัวนี้ มาดูผิวนะครับดูความสมดุลด้านโครงสร้างดู body นะครับปากกระโหลกไหล่ข้อหาง body ถือว่าสวยงามเลยผิวพรรณดีครับ ดำยังไม่ finish นะฮะตัวนี้ พอ finish แล้วเขาก็จะโปร่งๆแบบนี้นะครับแต่อาจจะมีบางเส้นที่ขึ้นมานะครับ ให้เราเห็นเป็นชิ้นๆมาดูนะครับความบริสุทธิ์ของผิวนะครับขาวมาก นี่ครับ pattern ของขาวซ้ายขวาสลับกันจากหัวก็หาง ตรงไหล่ดำฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะ นี่เป็นการวางสลับ pattern แบบว่าลายโปร่งตลอดทั้งตัว อยากให้ดูกระโหลกอีกครั้งครับมันใสแค่ไหนดูนะครับ ผิวดีสุดๆนะ อ่าตัวนี้น่าจะประมาณสักสามสิบเซนน่าจะใกล้เคียง สามสิบนิดๆครับสามสิบหนึ่งถึงสามสิบสองเซนประมาณนี้ครับ ตีไปสามสิบหนึ่งเซนนะ ผิวดีมากๆ rayong koi ครับขอบคุณครับ